หก ถ้าไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาพ่อแม่ ครูอาจารย์ ญาติผู้ใหญ่ที่สนิทและไว้วางใจ
เจ็ด หลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมที่มียาเสพติด แปด สร้างความรัก ความเข้าใจ และความสัมพันธ์อันดีในครอบครัว
เก้า ใช้เวลาว่างในทางที่ถูกต้อง มีประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม
และ สิบ ค้นหาเป้าหมายของชีวิตในทางที่ดี เช่น อยากมีอาชีพอะไร อยากประสบความสำเร็จด้านใด ก็ให้เดินตามเส้นทางนั้นอย่างมุ่งมั่น
นี่คือ สิบ วิธีหลีกหนียาเสพติดง่ายๆ ที่เยาวชนอย่างเราทำได้ ขอเชิญชวนเพื่อนๆ มาร่วมห่างไกลยาเสพติด เพื่อชีวิตที่ดีของเราทุกคนนะครับ
ร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้ ข่าวเด่นรอบวันสร้างสรรค์ชุมชนเพื่อคนชายแดนใต้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้ค่ะ วันนี้พบกันนะคะวันพฤหัสบดีค่ะ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อยู่ด้วยกันช่วงเวลานี้นะคะ จนถึงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ หลังจากในช่วงหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์มาแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายท่านก็พร้อมสำหรับการทำงานนะคะ หรือบางท่านที่อาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะ ต้องการเวลาพักผ่อนอีกนะคะ ต่อเนื่องหลังจากที่ไปฉลอง เอ่อ ท่องเที่ยวกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ใส่ใจการดูแลเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางการใช้รถใช้ถนนกันด้วยค่ะ วันนี้ในช่วงของรายการร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้นะคะ ชวนมาร่วมพูดคุยกันนะคะ ในประเด็นของการดูแลสุขภาพค่ะ โดยเฉพาะปัจจัยเสี่ยงนะคะ ที่ส่งผลในเรื่องของภาวะของคนที่มีความเสี่ยงโรค เอ็น ซี ดี นะคะ ก็คือโรคที่มีความเจ็บป่วย เรื้อรังนะคะ ที่มักจะเป็นเบาหวานความดันนะคะ มีหลายๆโรคด้วยกันนะคะ ที่มักจะพบเจอกันอยู่บ่อยนะคะ ในพื้นที่ของเราด้วย แล้วก็ภาพรวมสถานการณ์ของประเทศด้วย แต่ว่าท่านทราบหรือไม่ว่าปัจจัยอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมาเอ่อเรียนรู้กัน แล้วก็จะต้องลดให้ได้ นั่นคือเรื่องของพิษภัยและผลกระทบจากทั้งแอลกอฮอล์ แล้วก็เรื่องของบุหรี่ด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยได้รับเกียรตินะคะ จากคุณวันฟุรกร อันฟุรกรนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ จากกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดนะคะ โรงพยาบาลปัตตานีมาร่วมพูดคุยกับเราในประเด็นนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ วันนี้ต้อนรับสู่รายการของเราร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้นะคะ อันดับแรกเลยเชื่อว่าหลายท่านคงจะรู้จักโรค เอ็น ซี ดี นะคะ ก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
ใช่ครับ เรื้อรังครับอืม
อ่า มีความว่า มีคำว่าเรื้อรังอยู่แสดงว่า เป็นต่อเนื่อง
เป็นต่อเนื่องยาวนานเป็น
อา
เป็นเหมือนโรคประจำตัว เป็นแล้วเป็นเลยครับ เลิกไม่ได้ครับ
หายไหมคะมีโอกาสหายไหมคะ
อา อาการทุเลาลงนะครับ
อา
แต่ก็จะอ่า อยู่คู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับ เป็น
ค่ะ
เป็นว่าบุคคลนั้นจะต้องดูแลตัวเองในเรื่องโรคนั้นแล้วล่ะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ดังนั้นก็เลยจะต้องมาใส่ใจว่านอกจากสาเหตุที่มักจะเกิดจากพฤติกรรมของเราเนาะ การกิน การอยู่ หรือเรื่องของอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่ส่งผลนะคะ เพราะว่าหลายคนอาจจะมีความคุ้นชินในเรื่องของรสชาติอาหาร เรื่องของพฤติกรรมที่เราอาจจะทานแล้วไม่ได้ออกกำลังกาย มีภาวะสะสมไขมันอะไรที่มันก็มีผลกระทบต่อสุขภาพของเราด้วย แต่ว่าวันนี้ไฮไลท์ของเราจะอยู่ที่เรื่องของปัจจัยเสี่ยงนะคะ ที่เป็นเรื่องของเหล้าแล้วก็บุหรี่ มันมีความสัมพันธ์หรือมันไปเชื่อมโยงกับโรค เอ็น ซี ดี นี่อย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโรคเรื้อรังที่เป็นกันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ อ่า นอกจากว่า อ่า สาเหตุการเกิดแล้วจากกรรมพันธุ์แล้ว
ค่ะ อา
ว่ามีคุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือว่าคุณปู่ทวดเนี่ยเคยเป็นโรคเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการบริโภคอาหารนะครับ
อืม
ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดโรค เอ็น ซีดี
ค่ะ
เช่นกันนะครับ สิ่งที่ล่าสุดที่ ที่คุณหมอเป็นห่วงแล้วก็มีการพูดถึงน้อยนะครับ ก็ในเรื่องของการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่ายาสูบครับหรือว่าผลิตภัณฑ์บุหรี่นะครับ
อืมอื ม
กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเมื่อ
ค่ะ
เมื่อสัมภาษณ์ผู้ป่วยแล้วเนี่ยก็พบว่าหลายๆท่านเนี่ยครับก็มีความเสี่ยงอีกสองอย่างนี้นะครับ
อืม
โดยเฉพาะ อ่า ผู้ป่วยในกลุ่มผู้ชายครับ
ผู้ชาย
อ่า ครับ ก็จะพบว่า
ก็ทั้งดื่มทั้งสูบเลย
มีทั้งดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็สูบบุหรี่ครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งที่ทำให้โรคเหล่านี้เป็นได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม แล้วก็รักษายากด้วยใช่ไหมคะ
เช่น เช่นกันครับรักษายากเนื่องจากว่า
หายหายากอืม
อ่า โดยเฉพาะคุณหมอโรงพยาบาลปัตตานีนะครับ เมื่อให้การรักษาแล้วเมื่อซักประวัติพบว่ายังสูบบุหรี่เนี่ยรู้สึกว่าคุณหมอไม่ค่อยแฮปปี้เลยนะครับอ่า
ค่ะ อา ค่ะ
ไม่ค่อยชอบเลย ก็เลยจำเป็นจะต้องมีคลินิกเลิกบุหรี่ในโรงพยาบาลปัตตานีเพื่อรองรับกลุ่มผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงครับว่ายังสูบบุหรี่หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์อยู่ครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็ต้องมาช่วยเหลือกันนะครับ
อา
ให้การช่วยเหลือนะครับ
ขอรับคำแนะนำ
นอกจากว่าได้รับการรักษาโรคที่เป็นอยู่แล้ว
อืม
ก็จะต้องลดปัจจัยเสี่ยงที่ไม่ให้เกิดโรคนั้นเพิ่มขึ้นด้วยครับ
อืม ค่ะ จำเป็นแค่ไหนคะ จะต้องทำทั้งสองอย่างนี้ควบคู่กันไป บางคนบอกว่า เอ่อ แป้งก็ลด น้ำตาลก็ลด ของหวานก็ไม่ค่อยทาน แต่ว่าอาจจะยังมีดื่มแอลกอฮอล์ หรืออาจจะมีสูบบุหรี่อยู่บ้าง อันนี้มัน มันจะมีผลอย่างไรบ้างคะ
อ่า ทีนี้คุณหมอก็จะมองว่าอันไหนที่เป็นความสำคัญต่อร่างกายอันไหนที่ไม่สำคัญครับ
อา
ทีนี้เมื่อเทียบการบริโภคอาหาร แล้วก็การบริโภคยาสูบ
ค่ะ
แล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ย คุณหมอก็ต้องมาลำดับครับว่า อีข้าวเราจำเป็นนะต้องกินนะครับ
ค่ะ อา
เออของหวานเราก็จำเป็นต้องกินนะครับของมันๆนี้เราก็หนีไม่ได้นะครับมันจำเป็นต้องทอด
ใช่ค่ะ อา <chuckles> ก็ยังกินอยู่ค่ะ <chuckles>
มันจำเป็นจะต้องใช้ เครื่องปรุงที่เป็นชนิดน้ำมันพืชส่วนเป็นส่วนผสม่
อาใชๆ
ของมื้ออาหารอยู่นะครับแต่
อืม
แต่ถามว่าจะตัดทิ้งเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าร่างกายก็มีความจำเป็นครับ ที่จะต้อง
อืม
อ่ารับสารอาหารอ่า
แต่เราต้องควบคุมให้พอด
แต่ต้อีงควบคุมครับแต่ในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถามว่า
อาไม่มากเกินไป
เอ่อ จำเป็นไหม หรือว่าบุหรี่เนี่ยครับ
อืม
มันจำเป็นต่อสุขภาพหรือว่าชีวิตประจำวันไหม
อืม
อ่า นะครับ
ค่ะ
อันนี้คุณหมอเลยว่าถ้าจะต้องให้คนไข้ลดความเสี่ยงก็อยากจะให้ลดสิ่งเหล่านี้ก่อนนะครับเอ่อ
อาอันนี้จะเป็นเบอร์ หนึ่ง ต้องลดอันนี้ให้ได้ก่อน
เบอร์หนึ่งครับ ให้ได้ก่อนนะครับ
นะคะ
แล้วก็อย่างอื่นค่อยควบคุมในเรื่องการบริโภคอาหารครับ
อา
เพราะงั้นสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อร่างกายเนี่ยก็ตัดไปเลยถามว่าเฮ้ยถ้าไม่ไม่บริโภคยาสูบร่างกายมันขาด
ค่ะ อื ม
ขาดบุหรี่ไหม หรือว่าขาดอะไรไปไหม
อืม
ก็ไม่ใช่ ไม่ได้ขาดสารอาหารอะไรเลยครับมันเป็นความต้องการทางด้านจิตใจหรือว่าทางด้านพฤติกรรมของ
ค่ะเรายังทานข้าวยังทานอย่างอื่นอะไรได้ เออ
ของคนเหล่านั้นเท่านั้นเองครับ
อา
ก็จะพยายามให้งดสิ่งเหล่านี้ก่อนเลยนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ น่าสนใจมากประเด็นที่บอกว่า สิ่งเหล่านี้จำเป็นกับเราหรือไม่ พอเราถามคำถามนี้กับตัวเองว่า เออ ฉันต้อง จำเป็นต้องสูบอีกไหมฉันยังจำเป็นต้องดื่มแอลกอฮอล์อีกหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเราตอบคำถามอันนี้กับตัวเองได้ เราจะมีคำตอบลึก ๆ เลยว่า หนึ่ง เสียสตางค์ สอง สุขภาพมันก็ยิ่งแย่ลง แล้วเราก็ อ่า นะคะ มันจะมีสิ่งที่มันเป็นคำตอบกับตัวเรา แต่ทีนี้หลายคนจะติดคำว่า แล้วจะเลิกอย่างไร มัน มัน มันก็ไม่ใช่ง่ายนะ การจะเอาชนะใจตัวเอง อันนี้จะมาสู่ขั้นตอนที่ถ้าคุณอยากเลิกแล้ว อ่า เราจะมีแนวทาง เราจะมีตัวช่วยให้กับคุณได้ ใช่ไหมคะ
ครับสำหรับ
อันนี้
สำหรับคนที่ต้องการอยากจะเลิกนะครับ
อืม
เอ่อ หลายๆท่านก็บอกนี่ไปโรงพยาบาลสิ บางคนก็ไม่ได้สะดวกอยาก
ค่ะ
อยากจะไปโรงพยาบาล
ค่ะ อา
หรือว่าไปรับคำแนะนำสถานที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็เอาวิธีง่ายๆเราจำไว้แล้วกันนะครับ
อา ค่ะ
ก็จะมีหลักการง่ายๆเพื่อให้เราจดจำนะครับ ว่าวิธีการเลิกเนี่ยมันก็ต้องมีหลักการนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีหลักการเลยเราจะทำอะไรนะครับ
อืมอา แบบหักดิบได้เลย
เออ จะหักดิบหรือว่ายังไงนะครับ
<laughs>
แต่มันก็จะมีวิธีการ
ต้องมีมีมีวิธีการ หนึ่ง สอง สามอากระบวนการขั้นตอน
อ่า นะครับเขาเรียกหลักการสี่ลอลิงครับ สี่ลอ
สี่ ลอ
นะครับ ใช้ลิงสี่ตัวเลยนะครับ
ค่ะ ลิงสี่ ตัว อาจำง่ายๆ
อ่าลิงสี่ตัวง่ายๆสี่หลักการสี่อย่างนะครับ
ลิงสี่ ตัวมาช่วยกัน ค่ะ
สี่ลอก็จะมีเลือกวันนะครับ
เลือกวัน
ลอตัวที่หนึ่งนะครับเลือกวัน
อืม
ลอตัวที่สองนะครับ ลั่นวาจา
ลั่นวาจา
อ่า
ว่าจะเลิกอา
ตัวที่สาม ลาอุปกรณ์
ลาอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับ
ครับตัวที่สี่ก็ลงมือปฏิบัติเลยครับ
แล้วก็ลงมือปฏิบัติ อืมอ่ามาดไม่ได้เรียงทีละตัวสักนิดหนึ่ง
อ่านะครับ เอ่อ ก็ ก็พยายามลำดับตามนี้แหละนะครับ
ค่ะ อืม
ลำดับตามนี้เราจะได้จำง่ายครับ
ค่ะ
สี่ สี่ตัวนะครับ
ค่ะ
เลือกวันนะครับเอ่อ
อืม วันไหนดีคะ วันเกิดวันสำคัญ
ในการอ่า ครับ
วัน
ถูกต้องครับในการตั้งเป้าหมายเราจะต้องมีวันครับ
อ่า
เหมือนเราอยากจะเดินทางไปเที่ยว เราก็ต้องกำหนดวันครับ
ใช่ค่ะ ต้องซื้อตั๋วต้องวางแผน <chuckles>
<chuckles> เออ วางแผนนิดนึงครับ ไม่ใช่ว่าอ๋อ
ค่ะ
ฉันจะเลิกนะ แล้วก็เราไม่ได้กำหนดวันเลยนะครับ
อยู่ ๆเออ อาต้องมีแรงจูงใจหน่อยหนึ่ง
ก็รู้สึกว่าจะล่องลอยนิดนึงนะครับ
ใช่
เออนะครับ
วันไหนดีวัน วันที่พร้อม วันนี้แหละวันพร้อม <chuckles>
อา วันที่พร้อมเราต้องกำหนด
ค่ะ
ทีนี้การกำหนดเนี่ยควรที่กำหนดไม่ควรเกิน หนึ่ง เดือนนะ ถ้าเราพร้อมแล้ว
อาอย่าอย่าให้นานอย่าให้นาน
นะครับถ้าเมื่อไหร่เราไปถามว่า นี่อยากเลิกเมื่อไหร่ ถ้าเลย หนึ่ง เดือนแสดงว่ายังไม่พร้อมครับ ยังลังเลอยู่นะ
อา ยังแบบอือ
เอ
ๆ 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 จะเลือกดีไม่เลิกดี <laughs> ค่ะ
อ ยังไม่พร้อมครับ คนที่พร้อมจะต้องตัดสินใจภายใน หนึ่ง เดือนในอนาคตข้างหน้าเนี่ยว่าฉันจะเลิกให้ได้นะครับ
ค่ะ อา
อันนี้คือการเลือกวันแล้วนะครับ
เลือกวัน กำหนดวันที่ใช่สำหรับเรา
อืมเลือกวันแล้ว ลั่นวาจา คำว่าลั่นวาจาเนี่ย เอ่อ มันเหมือนว่าเราจะต้องบอกใครสักคนนะครับที่เรารู้สึกไว้ใจนะครับ
อืม อ
อ่าบางคนจะบอกภรรยาตัวเองก็ได้ถ้าถ้าไม่
ืม อา ถ้าเป็นสามีบอกภรรยา
เอ่อบอกภรรยาก็ได้ ถ้าไม่บอกภรรยา บอกเพื่อนที่สนิทก็ได้
ค่ะ
บอกคุณครูก็ได้ครับ บอกหัวหน้าที่ทำงานก็ได้
อืม
บอกเพื่อนร่วมงานก็ได้
อืม
อย่างน้อยสัก หนึ่งคนครับ
อืม
ต้องบอกครับ เพราะว่า
เพราะอะไรคะต้องไมต้องลั่นวาจา
เพราะว่าเรานั่งคิดคนเดียวไงครับ เอ
<chuckles> เอ๊ะบางทีเดี๋ยวเรา
อ มันจะไม่มีใครที่คอยมานั่งจี้เราว่า เฮ้ย ไหนอะที่กล่าวไว้ว่าจะเลิกเนี่ยเขาเรียกเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวพอ พอพูดไปแล้วทำไม่ได้น่ะสิ แล้วจะหน้าแตกอา
อานั่นหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยมีความมั่นใจจริง
ค่ะ
ๆ ว่าจะเลิกครับ
ค่ะ
เมื่อเราแจ้งใครแล้วเนี่ย เหมือนเรา เรารู้สึกว่าเราไม่ควร
มี commitment ต่อกันน่ะรักษาสัญญาอาใช่
อืมไม่ควรจะผิดสัญญานะครับศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย โอ้ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ
อา นี่ถ้าต่อภรรยากับลูกนี่คือไม่ได้เลยนะคะนี่ๆ
<laughs> มันเป็นศักดิ์ศรีที่เรากล่าวไปแล้วนะครับ
อา
ต้อง ต้องทำตามให้ได้นะครับ บอกว่า
ค่ะ
นี่ฉันจะเลิกภายใน หนึ่ง เดือนข้างหน้า อีก สองอาทิตย์ข้างหน้ายังไงเนี่ย
อื มนี่คือศักดิ์สิทธิ์มีความสำคัญค่ะ
อานะครับ ครับมัน มันมี มันมีความรู้สึกว่า อ๋อ เราจะต้องทำให้ได้นะครับ
ใช่ๆ
อืม
ๆ
เราก็ลั่นวาจากับใครก็ได้นะครับหรือจะประกาศ
ค่ะ กับตัวเอง
ที่ กับ กับตัวเองไม่ได้ ต้องต้องหาสักคนหนึ่งครับเออต้องหาสักคนหนึ่งครับ
ต้องคนอื่นนะคะ ต้องกับคนอื่นนะอา
หรือว่าเราอยู่ในเพื่อนร่วมงานหลาย ๆ คน เราประกาศนี่เพื่อนทุกคนอะไรก็ได้ครับอ่า
อา ทุกคนรับรู้ด้วยนะว่าฉันจะเลิกอานะ
ทุกอย่างจะ จะเป็นตัวช่วยเราทั้งหมดเลยนะครับอ่า
ค่ะ ๆ
แล้วก็เรา เราลั่นวาจาไปแล้ว ลาอุปกรณ์นะครับสิ่งที่จะต้องทำต่อไป
อืม
อ่า ถ้าเรายังมีบุหรี่อยู่ เราจะรอจนหมด
อะไรใกล้ตัวไฟแช็ก <chuckles>
หมดตัวสุดท้ายไหม ก็ไม่
ค่ะ
ไม่ควรจะรอนะครับเอ่อ
ค่ะ
มีไฟแช็ก อุปกรณ์ไฟแช็กเนี่ย
มันไป
ถ้า ถ้าเป็นเกี่ยวกับการใช้จุดบุหรี่เนี่ย
อืม
เราก็ควรที่จะไม่เก็บไว้นะครับ
อืม มีต้องเอาออกไปหมดเลย
อ่าคำว่าลาลาอุปกรณ์เนี่ย เนื่องจากว่าในสมัยก่อนนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เป็น เขาเรียกว่า Limited Edition เป็นไฟแช็กเฉพาะเลยนะครับแบบ
อามีหนึ่งเดียวหรือว่าจำกัดเท่านั้น
เปิดแล้วดังก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก เออนะครับ
<chuckles>
เออมี
เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ
<chuckles> มีรูปสัญลักษณ์โลโก้เป็นของตัวเอง หรือว่ารูปทรงที่ชอบ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นเกิดความรู้สึกว่า
อืม
เมื่อเราไม่ได้สูบแล้วพอเราเห็นเนี่ย มันก็จะเกิด
มันก็จะไปดึงประสบการณ์อา
ความรู้สึกดีๆกับในเรื่องของบุหรี่ใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อุปกรณ์เหล่านั้นนะครับว่าให้ลามันทิ้งเสียนะครับ
อืมเอาไปเก็บเสียนะคะ
ถ้าถ้าเป็นไฟแช็กที่สามารถใช้ในครัวก็ให้แม่ครัวไปนะครับ เราอย่า
อื
อย่าครอบครองนะครับ
ม ค่ะ
อ่า ถ้า ถ้าไม่จำเป็นก็ทิ้งไปเลยก็ได้ รู้สึกไฟแช็กก็ไม่แพงนะครับ
ค่ะ อา
อ่า ก็ก็ทิ้งไปเลยนะครับ
เนี่ยคือต้องตัดใจ ต้องตัดใจทิ้งเลยเออ
อ่าเพราะว่าแบบจุดก็ไม่ ไม่ค่อยได้เห็นแล้ว นะ ครับ แบบนี้นะครับ
<laughs> ต้องตัดใจให้ได้ค่ะ
อ่าตัดใจให้ได้ก็ต้องลาทิ้งอุปกรณ์ไอ้ที่แบบมี จะเก็บไว้อ๋อ
อ
ยังมีอีกห่อหนึ่งเก็บืไว้ก่อน
ม
ไม่ต้องเก็บนะครับ
อา
ลาแล้วทิ้งเลยนะครับ
ทิ้งเลย
บางคนมีการสะสมคอลเลกชันที่เป็นผลิตภัณฑ์ครับ
ๆค่ะ
เป็นซองครับ
อ๋อเก็บผลงานไว้ <chuckles> เก็บผลงาน
เรียงไว้ที่ห้องผลงานไว้อันนี้ อันนี้มันหมดไปแล้วนะครับ แต่วางไว้เพราะว่ากล่องมันสวยนะครับ
ค่ะ อ๋อ เหมือนคนที่ดื่มเหมือนกันก็จะเก็บขวดไว้
ก็ก็ไม่ควรเหมือนกันนะครับ อา ลักษณะเดียวกันนะครับอืม
ยี่ห้ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเก็บไว้นะ แล้วภูมิใจด้วยนะ <chuckles>
ลักษณะเดียวกัน อา ก็ ก็ถ้า ถ้าพยายามนะ
ค่ะ
ตัดใจเลยนะครับทิ้งเลยนะครับทิ้งเลยนะครับ
ต้องตัดออกไปเลยเออ
อ่า เราจะได้มา มาเห็นว่า อ๋อ สิ่งที่เราเห็นแล้ว
<chuckles>
เดี๋ยวเห็น
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ทำให้เราคิดเหมือนกันนะโอ้โฮนี่ฉันดื่มไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ อา
ฉันเสียสตางค์ไปมากขนาดนี้เลย อาจจะคิดในเขาเรียกว่า
อาถ้าถ้าคิดได้ก็ลองคำนวณดูนะครับ
<laughs>
ว่า เอ่อ เราเสียหายไปเท่าไรแล้วนะครับอืม
จะได้หยุด จะได้หยุดเลยเออค่ะ
นะครับ อันนั้นก็คือการลาอุปกรณ์นะครับ
ค่ะ
อันที่ สี่ สุดท้ายนะครับก็ลงมือปฏิบัตินะครับทีนี้แหละวิธีลงมือปฏิบัติเนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับทุก
อืม อา อันนี้สำคัญ ค่ะ อืม
ๆ คนเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกวิธีครับว่าเราจะ
แบบไหนดี
ลงมือยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
อ่า เหมือนบอกครับง่าย ๆ หักดิบ คือหนังสือเนี่ยทิ้งเลยครับ
อืม
แล้ว
ค่ะ
ไม่ขอแตะต้องเลยเลิกเลยนะครับ
เลิกเลย
อ่า อันที่ สอง ใช้ตัวช่วยครับ
ตัวช่วย
ถ้าช่วยในการเลิกนะครับ อ่า หลายคนอาจจะได้รับคำแนะนำนะครับว่าเราอยู่ในบ้านเนี่ยใช้สิ่งที่ทดแทน
ค่ะ หมากฝรั่ง
อ่าหมากฝรั่งนะครับ อาจจะซื้อร้านค้าทั่วไปก็ได้นะครับ
ค่ะ
หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่เป็น
อา มาแช่อม
มะนาว
อาหรือว่าดื่มชาก็มีนะชารส
ก้านพลู นะครับ หรือว่าดื่มชาชารางจืด
อา
ชารางจืดนี่มันช่วยกำจัดได้เร็วขึ้น
มันช่วย ค่ะ
รางจืดเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ในการกำจัด
ม ไม่
สารเคมีสารพิษครับสารพิษที่อยู่ในร่างกายอ่า
อาไม่รู้สึกอยากจะสูบด้วยใช่ไหมคะ?
อ่า ทีนี้การรู้สึกอยากเนี่ยมันเกิดจากมันมีสารนิโคตินที่ผสมอยู่ในร่างกายเราที่เกิดจากบุหรี่ครับเมื่อเราดื่มชาตัวนี้นะครับ
อ๋อมันยังมีตกค้างอยู่ อืม
มันก็ช่วยกำจัดสารเคมีนะครับที่
ขยัดออกไป อา
ที่ร่างกายไม่ต้องการครับ จะขจัดออกไป
ค่ะ
มันก็ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกอยากค่อย ๆ ลดลงเร็วกว่าปกติครับ
อา มันโดยอัตโนมัติเพราะว่ามีตัวช่วยดื่มชาขจัด
อันนั้นเป็นตัวช่วย เป็นตัวช่วยครับอืม
เพราะว่าถ้าเรายังมีอาการอยาก แสดงว่ามันยังมีสารนิโคตินยังอยู่ใช่ไหมคะในร่างกาย
ใช่ครับ อืม
มันก็อาจจะมี เขาเรียกว่า มีตัวมากระตุ้นน่ะ บางทีความคิดเรา
ครับ
หรือภาวะความเครียด หรือพอ เอ่อ อากาศเย็น ๆ หรือว่าเพิ่งทานข้าวเสร็จใหม่ ๆ มันก็ มัน มันไป revise ไป ไปตอกย้ำพฤติกรรมเคยชินของเราอะ มันทำให้เราอยากจะ
ใช่ครับ ครับหรืออีกวิธี
สูบขึ้นมาอีกอา
ดื่มน้ำก็ได้ง่าย
ดื่มน้ำ
ๆ ครับ เป็นสิ่งที่หาได้ง่ายครับ
ค่ะ
อ่า ปกติคนที่สูบบุหรี่ก็จะไม่ค่อยดื่มน้ำอยู่แล้วนะครับอา
อ๋อเหรอคะ อืม
ทีนี้พอเราดื่มน้ำเรารู้สึกอิ่ม เราจะ จะมีช่วงเวลาในการเว้นระยะอะครับในการที่จะไปสูบ
อืม
ก็ช่วงเนี้ยเป็นการ เป็นการฝึก
อื
จิตใจแล้วว่า อ่าเราจะไม่สูบ
ม
เราดื่มน้ำ
ดื่มน้ำเลยอืมดื่มน้ำแทน
อิ่มนะครับทีนี้ดื่มน้ำเยอะนิดหนึ่ง ไม่ ไม่ ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรต่อสุขภาพนะครับ
ค่ะ ก็จะดีด้วยอีกนะคะให้ร่างกายสดชื่น
ช่วย ขับสารพิษนะครับอ่าช่วยให้ไตเราทำงานได้ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคหัวใจที่แพทย์มีการจำกัดน้ำ
อา ค่ะ อา
อันนั้นก็อาจจะมีความจำเป็นหลีกเลี่ยงในปรึกษาแพทย์นิดหนึ่งนะครับอ่า
ต้อง ต้องปรึกษาแพทย์ ได้ค่ะ
นะครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาการสูบแพทย์จะแนะนำก่อนที่จะเป็นภาวะนั้นนะครับ <chuckles> อา
อื ม ๆ อันนี้ อันนี้เราจะได้รู้วิธีว่าแบบไหนที่เหมาะกับสภาพของแต่ละคน
<chuckles> ครับ
ซึ่งอาจจะต้อง
ใช่ครับ
ขอคำแนะนำหรือขอ
ครับ
เอ่อ คำปรึกษานะคะ เมื่อสักครู่ก็คือวิธีการหักดิบไปเลยนะคะ มีตัวช่วยนะคะ แล้วก็ อาจจะต้องมี เอ่อ เขาเรียกว่าคนที่ให้กำลังใจด้วยไหมคะ ต้องต้องมีแนวทางกับคอยเหมือนว่าอาจจะล้มและลุกได้ตลอด
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ถ้า ถ้าผู้ฟังที่ ที่ไม่ได้เป็นผู้สูบบุหรี่ แล้วก็มีคนข้างกายสูบบุหรี่
อืม
แล้วก็ต้องการกำลังใจ อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
อย่าไปต่อว่าเขานะครับ
อา อันนี้บางทีคนใกล้ตัวเห็นไหม เห็นไหม ฉันบอกแล้ว
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยยังสูบอีก
เออ บางบางทีมันก็เกิดความรู้สึก
<chuckles> เครียดเลยสูบต่ออีก
ลเพราะว่าคนใกล้ชิดนี่เป็นห่วง เป็นห่วงมาก ๆ เลย
<chuckles>
เลยใส่อารมณ์นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ แต่จริง ๆ คนที่เขาสูบบุหรี่เนี่ย พอถามเขาแล้วเขาอยากได้กำลังใจนะครับ
อา ใช่
อ่า เช่น
ๆ อยากได้คนคนเข้าใจ
พยายามนะอ่า ถ้าเป็นภรรยาก็คุณพี่ก็พยายามนะ
อื
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ม
อยากได้ยินเสียงคำหวาน ๆ นะครับ
อื
จาก จากคนที่ใกล้ชิด
ม
แล้วก็คอยเป็นกำลังใจในการพยายามเลิกสูบบุหรี่ครับอืม
ค่ะ อา หรือว่าลูกก็ให้คำ จ กำลังใจคุณพ่อนะว่า
อา
เออ พ่อเก่งจังเลย ทำได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็
ลูก ๆ นี่สำคัญเลยนะครับอา
เนาะกำลังใจมันมาเลยอะอืม
โดยโดยเฉพาะลูก ๆ ที่ยังไม่โตนะครับ อยู่ระดับประถมเนี่ย
อืม เด็ก ๆเขาเขาน่ารัก
สอ่าถ้าคอยที่
ค่ะบริสุทธิ์อืม
คอย คอยเป็นกระบอกเสียงนะครับ ให้คุณพ่อช่วยเลิก
ค่ะ
หรือว่าให้คนญาติใกล้ชิดเนี่ยจะจะเป็นเสียงที่มีพลังกว่า
หรือว่าคอยเตือนด้วย อื
นะครับ อืมเพราะว่าหลาย
มค่ะ
ๆ คนเนี่ย เอ่อ เราจะเห็นภาพชัดเจนครับว่า เวลาเขาเลือกซื้อบุหรี่นะครับ บุหรี่เดี๋ยวนี้มันมีภาพน่าก
ค่ะ ใช่
ลัว ๆ
ๆเป็นการเตือน
เขาก็จะพยายามเลือก เลือก เลือกพาไปไว้ที่บ้านแล้วลูกไม่ ไม่แซว ไม่ เอ๊ะ ไม่อะไร
อืม
ไม่ตั้งคำถามเยอะ อะไรอย่างเงี้ยอา
ค่ะ
นะครับ เอ่อ รัฐบาลก็พยายาม นะครับ
ค่ะ <laughs>
นะครับ ก็พยายามนะครับที่จะ
ค่ะ
อ่า รณรงค์หรือว่าสร้างให้คนเราเนี่ย
อื ม
อ่า ไม่สูบบุหรี่นะครับ ด้วยด้วยหลาย
อืม
ๆ อย่างนะครับ
ค่ะ
ทั้งอุตส่าห์เพิ่มภาษีแล้วนะ แพงนะครับซองหนึ่งทำ
คือทำทุกอย่างให้แบบสกัดไม่ให้คนเข้าถึงง่ายอะ
อานะครับ
ค่ะ แต่ว่า
บุหรี่ที่แพงขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้คนเนี่ยมีการซื้อลดลง
ใช่
ไม่อยากจะสูบก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ทำให้ภาพน่ากลัวที่ซองบุหรี่นะครับ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ไม่อยากจะซื้อกลับบ้าน
อืม
ไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า
อืมค่ะ
นี่ก็เป็นแนวทางของรัฐบาลที่มีส่วนช่วยนะครับให้คนเนี่ยพยายามที่จะให้เลิกบุหรี่
ค่ะ
หรือว่าไม่สูบต่อไปครับ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรา นอกจากเราจะมา เอ่อ ช่วยแนวทางให้ท่านสามารถลดละเลิกการสูบบุหรี่ได้ แต่เราก็จะมีโจทย์ใหม่ที่มีความน่ากังวลใจมากขึ้น ก็คือเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะคะที่เข้ามา แล้วก็กลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็จะกลายเป็นเด็กเยาวชนที่อายุน้อยลงไปเรื่อย ๆ ดังนั้น คุณพ่อวันนี้ถ้าคุณพ่อเลิกได้เลิกเลยค่ะ เพราะว่าภัยร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามาเป็นภัยต่อลูกหลานเยาวชนของเราในตอนนี้ก็คือว่าเด็ก ๆ เนี่ยก็จะมีแนวโน้มในการติดบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่เราก็ห่วงใย แล้วก็ต้อง ต้องคุยฝากกันไปทั้งเรื่องของบุหรี่มวนนะคะ แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็เป็นภัยร้ายที่แฝงอยู่ในช่วงเวลานี้ที่อยากจะให้ ทุกฝ่ายนะคะได้ร่วมกันตระหนัก แล้วก็ตอนนี้ก็ทราบว่าเราก็เตรียมที่ออกเป็นนโยบายของจังหวัดด้วยนะคะ ในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้เนี่ยอย่างจริงจัง แล้วก็ทำทั้งระบบนะคะ ไม่เฉพาะว่าภาคส่วนการศึกษาหรือหน่วยงานด้านสาธารณสุขเพียงอย่างเดียว แต่ว่าทุกส่วนนะคะที่จะต้องร่วมกันขับเคลื่อนในเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ในส่วนของตำรวจนะ การ เอ่อ เขาเรียกว่าสกัดจับหรือว่ามาตรการทางกฎหมายเนี่ยก็ต้องเอาตั้งแต่ต้นทางเลยไม่ให้เข้ามานะคะ
ครับ โดยเฉพาะในเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
อืม
เราอาจจะพบเห็นผ่านสื่ออยู่แล้วนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมีการระบาดของบุหรี่ไฟฟ้านะครับโดยบุหรี่เนี่ยการเก็บข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเขาเก็บข้อมูลตั้งปี
ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งสมัยก่อนจะเป็นบุหรี่มวนบุหรี่โรงงานนะครับ
ค่ะ
อัตราการสูบบุหรี่เนี่ยด้วยเรามีการรณรงค์นะครับทั้งทั่วประเทศนะครับก็จะมีอัตราการสูบบุหรี่ที่ลดลงนะครับ
อืม ค่ะ
จาก ยี่สิบห้า ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับลดลงมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม
จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย
ค่ะ อันนี้ในกลุ่มของคนที่สูบบุหรี่มวน
สูบบุหรี่มวนนะครับพอลดลงเนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ ลดลง
สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยมันจะมีการระบาดของบุหรี่ไฟฟ้า
อามันเข้า ตัวนี้มันเข้ามาแทนที่ค่ะ
เข้ามาครับ พอเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้กำลังลงเนี่ยโดดขึ้นนิดหนึ่งนะครับจากสิบเก้า
อืม อืม ๆ
สิบเก้า จาก ยี่สิบห้า ลดลงมาแล้วนะเป็นเป็นอัตรานะครับอัตราการสูบบุหรี่ของประเทศไทยจากร้อยละ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ลดลงเหลือร้อยละ
ค่ะ
สิบเก้า ทีนี้พอโดดขึ้นนิดนึงเนี่ย
ค่ะ
ทางสรรพสามิตนะครับเขาก็ได้ประกาศนะครับทางกระทรวงเขาได้ประกาศว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
อืม อาผิดกฎหมาย
แล้วได้มีมาตรการในการเข้มงวดมากขึ้นในปี
ค่ะ
ห้าสิบ ทำให้จากขึ้นเป็น ยี่สิบ ก็ลดลงจาก สิบเก้า
อืม
แล้วก็ขับเคลื่อนมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีการสำรวจล่าสุดนะครับก็มีอัตราการสูบบุหรี่ลดลงอยู่ที่
ค่ะ
สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็ถือว่าลดลงนะครับมา
ค่ะแนวโน้ม
มันก็คงไม่ได้เยอะมากแต่ถือว่าในภาพรวมนะ
ค่ะที่ลดลงก็คือการควบคุมได้
ควบคุมได้แล้วแล้วบุหรี่บุหรี่มวนเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันแพงขึ้นครับมีภาพน่ากลัวการเข้าถึงน้อยนะครับอ่า
อืมการเข้าถึงมันมันมันก็เลยยากลงไป อืม
ทีนี้เมื่อสำรวจแล้วมันก็ลดลงนะครับแต่ถามว่าบุหรี่ไฟฟ้านี่สำรวจด้วยไหมก็สำรวจด้วยเช่นกันนะครับแต่ยังเข้าถึงน้อยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในในบุหรี่เนี่ยถามว่าเขาเข้าถึงชาวบ้านเนี่ยเข้าถึงไงก็น่าจะเป็น
อา
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่สามารถไปซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อ
อืม ค่ะ
ร้านร้านขายของชำตามแถวบ้านนะครับ
อืม
ก็ไม่แปลกที่จะมีการสูบค่อนข้างเยอะส่วน่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเมื่อสำรวจแล้วปรากฏว่าได้มาจากอินเทอร์เน็ตซะเยอะประมาณห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช อืมทางออนไลน์
นะครับ
ค่ะ
ส่วนอื่นๆก็ได้จากช่องทางอื่นเพราะยังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายครับ
อืม ค่ะ ดังนั้นมาตรการของการควบคุมนะคะ พร้อมๆกับการรณรงค์นะคะ สร้างการรับรู้การประชาสัมพันธ์ถึงพิษภัยและโทษของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังคงเป็นงานที่เรายังคงสื่อสารแล้วก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ดังนั้นในช่วงท้ายอยากให้คุณวันฟุรกรได้ฝากถึงในกลุ่มของคนที่อาจจะต้องดูแลผู้ป่วยที่ มีความเสี่ยงเรื่องของโรค เอ็น ซี ดี ด้วย แล้วก็ยังคงเน้นย้ำว่าถ้าคุณลดได้ปัจจัยเสี่ยงทั้งเหล้าแอลกอฮอล์มันจะช่วยทำให้ภาวะโรค เอ่อ เอ็น ซี ดี เนี่ยมันก็จะค่อยๆสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ การดูแลรักษาก็จะสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะเชิญค่ะ
สำหรับคนที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานโรคหัวใจนะครับ
อืม
หรือว่าโรคโรคปอดโรคหอบเรื้อรังอะไรนะครับ
ค่ะ
สิ่งนี้ถ้าเกิดว่ายังยังสูบบุหรี่แล้วก็พยายามที่จะเลิกด้วยตัวเองไม่ได้ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ใช้ช่องทางของโรงพยาบาลทุกแห่งได้นะครับ
อืม ค่ะ
โรงพยาบาลปัตตานีก็มีให้บริการในคลินิกเลิกบุหรี่นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อเพื่อขอรับความช่วยเหลือหรือว่ารับการสนับสนุนยาช่วยเลิกบุหรี่ได้นะครับ
อา
แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่พร้อมที่จะเลิกด้วยเองก็พยายามด้วยวิธีการที่เราพูดถึงข้างต้นแล้วนะครับสำหรับท่านใดยังไม่มีโรคประจำตัวนะครับ
ค่ะ
ก็ให้ทราบว่าสิ่งเหล่านี้มันมีโอกาสทำให้เราเป็นเร็วขึ้นนะครับ
อืม
เพราะว่าสารเคมีในบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ
หรือว่าบุหรี่มวนธรรมดานะครับ มันก็จะกระตุ้นนะครับทำให้โรคเราโดยเราไม่ทราบว่าเราจะเป็นตอนอายุเท่าไหร่เนี่ยเป็นเร็วขึ้นเท่านั้นเองนะครับ
อืม อืม อืม
เพราะว่าเรามีภาวะพันธุกรรมอยู่แล้วว่าอนาคตเนี่ยเราอาจจะเป็นความดันเป็นเบาหวานอยู่แล้วตามกรรมพันธุ์ของเรา
อืมมีความเสี่ยงอยู่แล้ว ค่ะ
แต่การสูบบุหรี่หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันทำให้เราเป็นเร็วขึ้นครับ
อืม
ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เราลดความเสี่ยงตรงนี้เมื่อเราเป็นแล้วเราจะไปแก้กลับไม่ได้นะครับ
อืม
งั้นก็
ลด ส ตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลมดีกว่า
ตัดไฟ นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังมีเวลานะครับสำหรับน้องๆเยาวชนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ยังไม่ได้สูบบุหรี่นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ควรลองเพราะว่า
ค่ะปิดประตูไปเลยนะคะค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้พอบุหรี่ไฟฟ้ามาเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งใหม่แล้วก็อยากลองดูนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยลองสูบบุหรี่นะครับ ล่าสุดในจังหวัดปัตตานีนี่เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีกลุ่มคนที่ลองสูบบุหรี่นะครับ โดยโดยในชีวิตเขาไม่เคยลองสูบบุหรี่
อืมๆ
เมื่อไปทำงานต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เป็นแรงงานต่างประเทศ ก็ลองสูบจากเพื่อนนะครับ เป็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
จนจนสูบบุหรี่แล้วต่อมาเนี่ยคนคนนั้นเสียชีวิตนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
เพื่อนเพื่อนที่อยู่ด้วยกันที่ให้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยได้เล่าให้ฟังว่าตนเองทราบอย่างนั้นน่ะตนเองก็ขอเลิกเป็นเด็ดขาดเลยนะครับไม่ขอสูบบุหรี่ไฟฟ้าเลย
ค่ะ ก็ เลิกเลยค่ะอืม
นี่เป็นเคสที่เกิดขึ้นในจังหวัดปัตตานีครับ
อืมค่ะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นในเชิงประจักษ์และต้องช่วยกันวันนี้นะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับคนที่คิดจะลดละเลิกหรือตัดใจเสียแต่วันนี้นะคะลดปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่แอลกอฮอล์ลดที่จะมีโอกาสเกิดโรค เอ็น ซี ดี ได้อย่างแน่นอนนะคะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณด้วยค่ะคุณวันฟุรกรอันฟุรกรนะคะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดจากโรงพยาบาลปัตตานีที่มาพูดคุยประสบการณ์นะคะบอกเล่าถึงแนวทางในการที่จะช่วยกันดูแลนะคะพี่น้องชาวปัตตานีและผู้ที่ติดตามอยู่ในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้พบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะสำหรับร่วมแรงร่วมใจ ชายแดนใต้ในช่วงของการใส่ใจดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว พบกับรายการของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้ ข่าวเด่นรอบวัน สร้างสรรค์ชุมชนเพื่อคนชายแดนใต้ สร้างสรรค์โดยสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า คลื่นอาสาเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์